ได้เวลาที่เฮาสิมา เทคในการเคลื่อนไหวและบอกเพื่อนๆให้ทราบเนาะครับเนาะของ พออังคารดวงดีทาง อำเภอท่าตูมเนาะครับเนาะก็ เกือบที่แล้วเลยเด้อพ่อใหญ่เด้อให้ถ้าเห็นคลิปอยู่ก็สบายใจไปเลยว่าที่ว่าที่ไปส่ง หลังสิ้นเดือนนั่นบ่แม่นเด้อครับผมเร่งให้ก่อน ก็บ่เป็นหยัง ก็ถือว่า ได้ได้ ตามสเปคเหมือนกันจะเร่งบ่เร่งก็คุณภาพ ดั้งเดิมของทางพออังคารเนาะครับเนาะตัวนี้เป็น เครื่องสิบเอ็ดแรงของ เครื่องของสิบเอ็ดแรงแต่เป็นโค้งสยามนะครับสยามคูโบต้านะครับมาและแปลงก็ถือว่าสวยมากเลยทีเดียวซึ่งเฮาล่ม ลงกันในสภาพนี้แล้ว แล้วก็เอาแท่นเครื่องมันขึ้นใส่เนาะครับเนาะบอก พี่บอกน้องให้ทราบว่าเขาไม่ได้เอาแท่นนี่เขาเฮ็ดให้มันงามขึ้นอีก พัฒนาขึ้นมาเอาแท่นเครื่องตัวเก่ามันขึ้นใส่มันก็จะข้างล่างมันก็สิบ่โล่งมันมันสิงามเนาะพี่น้องเนาะมันจะดูดี มีสไตล์มีระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งของพออังคาร ก็ คงสิ ประมาณ วันที่ยี่สิบนะครับนะวันที่ยี่สิบคือยี่สิบสองนี่แหละ ประมาณนี้นะครับเนาะวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นำส่ง ได้ เพราะว่าก็ไปหลายเปอร์เซ็นต์แล้วก็อีกมาทาง <coughs> หนึ่งทางเขามาทางพี่ก็สิเป็นของ ของผู้ใดเราบ่ได้ลืมเลยมันมันหลายหลายเนาะ ก็เฮ็ดขึ้นไว้นี่ก็อีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะก็ คงคือคลิก ได้เห็นอยู่ หนึ่งสองกับนี่อีก นี่ก็จะเป็นโค้งสยาม ของทาง สกลนครเนาะครับเนาะทาง นครพนม ตัวนี้โค้งสยามทางนครพนมเพิ่นได้เอาเครื่องมาเครื่องเป็นเครื่องร้อยห้าสิบห้า คูโบต้าร้อยห้าสิบห้าเนาะครับเนาะ แล้วก็ ต่อมาก็สิเป็นของ แม่วันดีเนาะทางผู้เวียงเด้อแม่วันดี แม่วันดีทางผู้เวียงขอนแก่น แล้วก็เท่ากับติ เข้ามาเบิ่งทางด้านนี้อีกเช่นเคยเป็นของ แม่ของ คู่เนาะครับเนาะคู่คู่ย้ายสายสตองเพิ่น จากกุชินารายกาฬสินธุ์ก็ยังค้างค่าอยู่เพิ่นว่าสิ้นเดือนเขาสิได้เอาไปส่ง มันก็เคลื่อนเข้ามา ก็เฮ็ดขึ้นเกือบครบทุกทุกท่านเนาะครับที่เพิ่นสั่งจองเข้ามาเด้อแฟนๆเด้อก็เลยให้ได้ทราบตามนี้ว่าถึงสิบ่ได้อ่านชื่อเข้าไปมันจำบ่ได้เนาะครับมันอยู่ในสมุด ตัวนี้ก็ใกล้สำเร็จแล้วซึ่ง ทางเจ้าของเพิ่นก็ได้มาเบิ่งแล้ว เช็คแล้วเรียบร้อยแล้วเงินก็รู้สึกว่าสิจ่ายหมดแล้วเนาะครับเนาะรถบ่ทันไปเพิ่นจ่ายไปแล้ว ตัวนี้จ่ายเงินไว้แล้วเนาะครับเนาะจ่ายไปเรียบร้อยแล้วครบเอาขอกราบขอบพระคุณผู้มีอุปการะการะคุณจิตกับทางค่ายถวิล ภูศรีเป็นอย่างสูงเลยรถบ่ทันนำส่งแต่เพิ่นจ่ายเงินไว้เรียบร้อยครบหมดเนาะครับเนาะแล้วก็เฮาก็สิเคลื่อนเข้ามาเบิ่งทางหลังอีกเด้อพี่น้องแล้วมันก็อีกมีหลายเด้อเฮ็ดไว้ถึงบ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ได้เฮ็ดขึ้นไว้แล้วทางโรตารี่นี่ก็สองตัวอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ใกล้สิสำเร็จแล้ว สร้างยุทธสร้างสรรค์ขึ้นมาสร้างยุทธหัวใหญ่หัวดีสมองหลายเฮ็ดรับผิดชอบทางเป็นโรตารี่เนาะตัวนี้ก็ใกล้ที่สำเร็จเช่นเดียวกันเด้อแฟนๆพี่น้องตอนนี้ใกล้ที่สำเร็จเช่นเดียวกันหลายครับขึ้นหลายแล้วเขาก็มาเบิ่งอยู่ทางหลังนี่อีกนี่ก็อีกสองท่านสองท่านนำกันก็โค้งตัวนี้ก็สิรู้สึกว่าจะเป็นของพ่อแสงจันทร์นะครับเนาะตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะก็เป็นโครงสร้างเหล็กมาจากไอ้สกลนครเนาะครับเนาะอำเภอบ้านม่วงอำเภอบ้านม่วงของพ่อแสงจันทร์นามสกุลแสงจันทร์คือวันสืบเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยได้ปานใดแล้วก็สิเลื่อนเข้ามาเป็นโค้งสยามโค้งสยามเป็นของพ่อพ่อดำเนาะครับเนาะของพ่อใหญ่ดำทั้งร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะสองพันที่พ่อจำได้พ่อคร่าวๆเนาะครับก็สีขึ้นไปจนกว่าสิครบแล้วก็มือนี่ก็ได้รับการสั่งจองเข้ามาอีกขั้นหนึ่งนะครับเด้อจากอำเภอเฮาเนี่ยอำเภอเขืองในเนาะก็บ่แม่นสั่งจองเนาะพอลืมตกชื่อองค์เพิ่นเพิ่นโทรมาเพิ่งรู้ว่าของเพิ่นอีกขั้นหนึ่งผมนับบ่ครบอยู่ในสมุดอยู่แต่ว่าเล่มใหญ่แต่แท้นั่นบ่ได้เอามาเปิดเปิดอ่านเนาะครับเนาะจังไดแฟนๆก็จะได้ดูตามคลิปนี้นะครับนี่โค้งสยามสยามคูโบต้าเฮ็ดขึ้นแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เด้อครับเด้อแฟนๆก็จะเห็นโค้งสยามคูโบต้าเฮ็ดขึ้นมาก็สวยสุดยอดคือกันตัวนี้ของเป็นของพออังคารดวงดีทางอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เนาะครับเนาะเอาจังไดก็คลิปนี้ก็คงที่ได้พ่อซ้ำนี้เนาะครับเนาะคลิปหน้าก็ติดตามต่อไปคงที่ได้เห็นในการเทศของรถของยโสธรเนาะครับก็สีน้ำเงินสวัสดีครับ